วันนี้จะมาสาธิตในเรื่องของการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือที่เรารู้จักกันว่าเครื่อง EKG Electrocardiogram แต่เดิมทีเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยจะมี ไว้ใช้ในโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลใหญ่ๆระดับสูงขึ้นไปนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยการทำงานเชิงรุกของชุมชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับเครื่อง EKG ก็จะมีมาประจำอยู่ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือหน่วย พี ซี ซี ซึ่งเป็นการยกระดับของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขึ้นระดับหนึ่งซึ่งมีแพทย์เข้ามาประจำแล้วก็สามารถ สั่งทำ EKG เพื่อตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยได้ต่อไปเรา มาทำความรู้จักกับเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือเครื่อง EKG กันก่อนนะครับเครื่อง EKG นะครับก็จะมีหลายๆส่วนประกอบกันนะครับเรามาดูส่วนแรกก็คือส่วนของ body body เครื่องก็จะมีหน้าจอหลักมีปุ่มกดสำหรับใส่ข้อมูลแล้วก็มีปุ่มสำหรับ print out กราฟต่างๆจากการตรวจออกมาเพื่อส่งต่อให้แพทย์ได้อ่านต่อไปต่อมาอีกส่วนก็คือในส่วนของ lead ตัวนี้จะแนะนำก่อนจะเป็นในส่วนของ limb lead จะมีอยู่สี่ตัวนะครับไว้สำหรับติดแขนสองข้างขาทั้งสองข้างนะครับ chest lead chest lead จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง วี หก แล้วก็สีต่างๆจะเรียงตามไปก็จะมีหมายเลขประกอบเพื่อง่ายต่อการทำส่วนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในส่วนของเสา สำหรับเก็บ lead ต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นการอำนวยความสะดวก ในการทำ EKG อย่างมากนะครับมีความเป็นระเบียบในการจัดเก็บ lead ในการตรวจนะครับไปเป็นการตรวจ EKG นะครับเราจะเริ่มที่ chest lead ก่อนนะครับ
ในการทำ EKG นะครับเราก็จะเอาแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่เราจะติด lead ก่อนนะครับเพื่อเป็นสารสื่อนำไฟฟ้า เดิมที่จะใช้ เค วาย Jelly นะครับแต่หลังๆมาไม่มีความแตกต่างกันระหว่างแอลกอฮอล์กับ เค วาย ก็เลยใช้แอลกอฮอล์เนื่องจากราคาถูกกว่า สำหรับ วี หนึ่ง เราจะติดบริเวณร่องกระดูกซี่โครง ด้านขวามือของกระดูก sternum นะครับซี่ที่สี่ส่วน วี สอง เราจะติดร่องกระดูกซี่โครงร่องที่สี่นะครับฝั่งขวาของกระดูก sternum วี สี่ เราจะติดกึ่งกลางระหว่าง mid clavicle line ลากลงมาตัดหัวนม ตรงร่องกระดูกซี่โครงคู่ที่ห้าส่วน วี สาม เราจะติดระหว่าง วี สอง แล้วก็ วี สี่ วี หก เราจะติดตรง axillary line ด้านข้างลากลงมาตรงกระดูกซี่โครงร่องที่ห้า ส่วน วี ห้า เราจะติดระหว่าง วี หก แล้วก็ วี สี่
และติดในส่วนของ limb lead นะครับซึ่งจะเป็นการติดแขนทั้งสองข้างขาทั้งสองข้าง นะครับตอนนี้แขนซ้ายครับ พยายามใช้ หนีบบริเวณที่ มีเนื้อ มากๆหน่อยนะครับ คือพยายามติดให้ถูกจุดนะครับอย่าพยายามสลับขั้วที่ติดแขนติดขา ปล่อยให้เครื่องรันสักครู่นะครับถ้าเกิดว่า เครื่อง รันนิ่งแล้วแล้วเราดูคลื่นพอใช้ได้แล้ว เราก็กดปริ้นเอาออกมาเลยนะครับ เป็น แผ่นกราฟ คลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ เราได้ตรวจทำการตรวจหลังจากนี้เราก็จะส่งแผ่นนี้ครับให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทำการรักษา ได้อ่านต่อไปทำการเก็บ นะครับ ตัวหนีบต่างๆนะครับให้เข้าที่ให้เป็นระเบียบ ครับแล้วก็ต้องขอบคุณ อาจารย์ใหญ่ของเรานะครับคุณพี่พีระนะครับที่ ได้เสียสละเวลาแล้วก็มาเป็นโมเดล ให้กับเราเพื่อการสอนการทำตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ให้เรานำไปใช้ประโยชน์ได้ครั้งต่อไปต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ